สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยสำรวจเรื่องราวของจันทบุรีกันในวันนี้นะคะ แหล่งข้อมูลหลักที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบันทึกการเดินทางเมื่อต้นปี 2562 ของรศสมโชติ อ๋องสกุลค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการผสมผสานระหว่างประสบการณ์เที่ยวส่วนตัวกับการศึกษาประวัติศาสตร์ไปด้วย โดยเฉพาะช่วงรศ112อะค่ะ ความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศส แล้วก็การไปดูสถานที่สำคัญๆในจันทบุรี
ใช่ครับ คือเป้าหมายเราวันนี้ก็อยากจะชวนมาสำรวจข้อมูลเชิงลึกจากบันทึกนี้กันนะครับ เพื่อจะทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ที่ ซับซ้อน และก็หลากหลายมิติของจันทบุรี ทั้งในแง่ที่เคยเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญ แล้วก็เป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมที่ยาวนานด้วย
อืม ค่ะ
จุดเด่นของบันทึกนี้อย่างที่บอก คือผู้เขียนไม่ได้แค่เที่ยวอย่างเดียว แต่ว่าอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ไปด้วย แล้วก็เชื่อมโยงสิ่งที่อ่านกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าเลย มันทำให้เราเห็นภาพจันทบุรีที่ มีมิติมากขึ้นนะครับ มีทั้งอดีต ปัจจุบันซ้อนทับกันอยู่
น่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนได้เดินทางสองชั้นเลยนะคะ ทั้งในพื้นที่จริงแล้วก็ย้อนไปในหน้าประวัติศาสตร์ด้วย แล้วจุดเริ่มต้นของการเดินทางนี่เป็นยังไงคะ เห็นว่าดูธรรมดามากๆเลย
ครับ คือผู้เขียนเขาหนีฝุ่น PM 2.5 ที่เชียงใหม่นะครับ ก็เลยไปจันทบุรี
อ๋อค่ะ
แต่ว่าช่วงที่รอรถต่อนี่แหละครับ ระหว่างรอรถบขสหรือรถตู้นี่แหละ ที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้มันไม่ธรรมดาขึ้นมา
ยังไงคะ
คือช่วงรอรถนี่เองครับ ที่ท่านอาจารย์สมโชติได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสรศ112ถึง112 การเสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง เป็นวิทยานิพนธ์ปโทของเสสวิทธีระสาวัตร
อ๋อค่ะ
ซึ่งเล่มนี้แหละครับ กลายเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลย ที่ไขไปสู่ความเข้าใจประวัติศาสตร์ อันเข้มข้นของพื้นที่ โดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งกับฝรั่งเศส ที่กระทบจันทบุรีโดยตรงเลย
งั้นเราลองมาปูพื้นเรื่องประวัติศาสตร์ช่วงนั้นกันสักนิดดีไหมคะ แต่ขอแบบเน้นๆ เอาเฉพาะจุดสำคัญจริงๆ ที่ส่งผลกับจันทบุรีนะคะ เพราะดูแล้วรายละเอียดน่าจะเยอะมาก
ได้เลยครับ
จากบันทึกที่อ่านรานะคะ สรุปสั้นๆก็คือ ฝรั่งเศสในยุคล่าอาณานิคม ตอนนั้นกำลังขยายอิทธิพลในอินโดจีนอย่างหนักเลย พอได้ยวนแล้วก็เริ่มมากดดันสยามเรื่องเขมรต่อ
ถูกต้องครับ ฝรั่งเศสใช้วิธีการทูตเรือปืน กดดันสยามหนักมาก จนในที่สุดสยามก็ต้องยอมรับว่าเขมรอยู่ในอารักขาของฝรั่งเศสไปในปี 2410 ทำให้สยามเราเสียอำนาจเหนือเขมร แล้วก็ดินแดนไปไม่น้อยเลยนะครับตอนนั้น
ค่ะ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น ฝรั่งเศสยังต้องการดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมดอีก
เอ้าทำไมล่ะคะ
เขาอ้างสิทธิ์ทับซ้อนนะครับ ว่าดินแดนแถบนั้นเคยเป็นของยวนมาก่อน พอฝรั่งเศสได้ยวนดินแดนนี้ก็ควรจะเป็นของฝรั่งเศสด้วยว่างั้นเถอะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งตรงนี้เองที่นำไปสู่จุดแตกหักที่เราเรียกว่า วิกฤตการณ์รศ112 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับรศ112 หรือถ้าเทียบพศก็คือปี 2436
ค่ะ เหตุการณ์สำคัญมาก ๆ ก็คือการปะทะกันที่ปากน้ำเจ้าพระยา
ครับ ตอนนั้นเรือรบฝรั่งเศสคือเรือโคเมตกับแองคองสตังฝ่าแนวป้องกันของสยามเข้ามา
ทั้งๆที่เราไม่ยอมใช่ไหมคะ ใช่ครับ เราปฏิเสธไปแล้ว แต่เขาก็ยังฝ่าเข้ามา มีการยิงต่อสู้กันกับป้อมพระจุลจอมเกล้า ป้อมผีเสื้อสมุทร มีการสูญเสียทั้งสองฝ่ายเลย
โห
แต่สุดท้ายเรือรบฝรั่งเศสก็เข้ามาจอดถึงหน้าสถานทูตฝรั่งเศสในกรุงเทพได้สำเร็จ
เรื่องใหญ่เลยนะคะนั่น
ใหญ่มากครับ และเหตุการณ์นั้นก็กลายเป็นข้ออ้างให้ฝรั่งเศสยื่นคำขาดกับสยาม ที่หนักหน่วงมาก
คำขาดว่าอะไรบ้างคะ
ก็เรียกร้องให้สยามยอมรับสิทธิ์ของยวนกับเขมรเหนือ ดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมด ให้ถอนทหารออกไป แก้ปัญหาเรื่องทุ่งเชียงคำ คำม่วน แล้วก็จ่ายค่าใช้ฉายหรือค่าปฏิกรรมสงคราม 2 ล้านฟรัง
2 ล้านฟรังสมัยนั้นนี่เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากครับ และยังขู่จะปิดอ่าวไทยด้วย ถ้าเราไม่ยอม
แล้วเขาก็ปิดอ่าวจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ปิดจริง ๆ ครับ ปลายเดือนกรกฎาคม 2436 และพอวันที่ 30 กรกฎาคมก็ยื่นคำขาดเพิ่มเติมอีก
ยังมีอีกเหรอคะ
มีครับ ข้อสำคัญเลยคือ บอกว่าจะยึดจันทบุรีไว้เป็นประกัน จนกว่าสยามจะทำตามข้อตกลงทั้งหมด
อ๋อ นี่คือที่มาของการยึดจันทบุรี
ใช่ครับ แถมยังกำหนดเขตปลอดทหาร 25 กิโลเมตร ริมฝั่งขวาแม่น้ำโขงอีก ห้ามสยามมีเรือรบในทะเลสาบเขมร ขอตั้งกงสุลเพิ่มที่น่านกับโคราชอีก
โห โดนบีบทุกทางเลยจริง ๆ นะคะ สุดท้ายสยามก็ต้องยอมใช่ไหมคะ
ครับ เรายอมรับคำขาดวันที่ 1 สิงหาคม 2436 ฝรั่งเศสก็เลยยกเลิกการปิดอ่าวไปวันที่ 5 สิงหาคม แต่กว่าจะเจรจาสนธิสัญญาได้ก็มีเงื่อนไขอีกเยอะเลยครับ ทั้งเรื่องคนกลางเจรจา เรื่องถอนทหารก่อน เรื่องจ่ายเงินมัดจำอีก 3 ล้านฟรัง
แล้วผลของสนธิสัญญา 3 ตุลาคม 2436 เป็นยังไงคะ เสียอะไรไปบ้าง
หลักๆก็คือเสียดินแดนฝั่งสายแม่น้ำโขง ตั้งแต่สตึงเตรงยาวไปถึงหลวงพระบางเลย แล้วก็เรื่องเขตปลอดทหาร 25 กิโลเมตรฝั่งขวา ซึ่งอันนี้แหละครับเป็นที่ปัญหาทำให้เราเสียดินแดนเพิ่มอีกในเวลาต่อมา
แล้วเรื่องจันทบุรีล่ะคะที่บอกว่ายึดเป็นประกัน
ครับ ตามสนธิสัญญานี้ฝรั่งเศสก็เข้ายึดจันทบุรีจริง ๆ ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม 2436
นานไหมคะกว่าจะได้คืน
ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจที่ผู้เขียนเน้นย้ำในบันทึกเลยครับ คือระยะเวลาที่ฝรั่งเศสยึดครองจริง ๆ เนี่ยคือ 10 ปี 6 เดือน
10 ปี 6 เดือน
ใช่ครับ ตั้งแต่สิงหาคม 2436 ถึงมกราคม 2447 ไม่ใช่ 12 ปีอย่างที่หลาย ๆ คนอาจจะเคยเข้าใจกัน
อ๋อค่ะ แก้ความเข้าใจผิดไปเลยนะคะ 10 ปีกว่านี้ก็นานมากอยู่ดีนะคะ
นานมากครับ การที่เขายึดเมืองท่าสำคัญอย่างจันทบุรีไว้ได้เนี่ยทำให้ฝรั่งเศสมีอำนาจต่อรองกับสยามสูงมากจริง
แล้วสยามเราได้จันทบุรีคืนมาได้ยังไงคะ ต้องแลกกับอะไรไปบ้างคะตอนนั้น
ๆ กว่าฝรั่งเศสจะยอมถอนทหารออกจากจันทบุรีเนี่ย สยามก็ต้องยอมแลกเปลี่ยนครับ คือในปี 2447 เรายอมยกเมืองตราดกับเมืองด่านซ้าย ซึ่งปัจจุบันอยู่ในจังหวัดเลย ให้ฝรั่งเศสไปก่อน เขาถึงยอมออกจากจันทบุรี
อ้าว กลายเป็นว่าเราเสียตราดกับด่านซ้ายไปแทนเหรอคะ
ใช่ครับ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น
มีอีกเหรอคะ
มีครับ คือหลังจากนั้นอีกประมาณ 2 ปีกว่าๆ ในปี 2450 สยามก็ต้องยอมยกดินแดนพระตะบอง เสียมราช ศรีโสพล ให้ฝรั่งเศสไปอีกครั้งหนึ่ง
ยกให้อีกแล้วเพื่ออะไรคะคราวนี้
เพื่อแลกเอาเมืองตราดกับด่านซ้ายกลับคืนมาครับ แล้วก็แลกกับการที่ฝรั่งเศสยอมยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตให้คนในบังคับของเขาบางส่วนด้วย
โหแลกกันไปมาซับซ้อนมากเลยนะคะ สรุปก็คือกว่าจะได้จันทบุรีคืน แล้วก็ได้ตราดคืนมาด้วยเนี่ย เราก็ต้องเสียดินแดนสำคัญทางฝั่งเขมรไปเยอะมาก
ถูกต้องครับเสียไปเยอะจริง ๆ เพื่อรักษาเอกราชส่วนใหญ่ไว้ ซึ่งจันทบุรีก็เป็นเหมือนหมากตัวสำคัญบนกระดานการต่อรองครั้งนั้นเลย
ในบันทึกมีมุมมองที่เปรียบเทียบไว้ด้วยใช่ไหมคะว่าเหมือนสยามเป็นลูกแกะกับฝรั่งเศสที่เป็นหมาป่า
ครับ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ผู้เขียนบันทึกไว้ ซึ่งก็ดูจะสะท้อนสถานการณ์ตอนนั้นได้ชัดเจนดีนะครับ คือเราเสียเปรียบเขามากจริง
ค่ะ พอมีฉากหลังทางประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นขนาดนี้แล้วการที่ผู้เขียนได้ไปเห็นร่องรอยต่างๆ ในจันทบุรีจริง ๆ คงให้ความรู้สึกที่พิเศษมากๆเลยนะคะ
ๆ แน่นอนครับ อย่างจุดแรก ๆ ที่ผู้เขียนไปเลยก็คือ ค่ายเนินวง
ค่ายเนินวงนี่เก่าแก่มากเลยใช่ไหมคะ
เก่าแก่ครับ สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 นู่นเลย โดยเจ้าพระยาพระคลังดิศบุญนาค ตอนนั้นสร้างเพื่อเตรียมรับศึกยวน ลักษณะเป็นเมืองโบราณ มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ ยังค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ ข้างในก็มีวัดโยธานิมิตร ซึ่งเก่าแก่สร้างมาพร้อมๆกันเลย มีเจดีย์ทรงลังกา มีอุโบสถที่ประดับด้วยถ้วยชามสังคโลกด้วย
แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในบริเวณเดียวกันก็มีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพาณิชนาวี อันนี้น่าสนใจมาก
มีอะไรน่าสนใจเหรอคะ
คือเขาจัดแสดงโบราณวัตถุที่ได้จากการสำรวจโบราณคดีใต้น้ำนะครับ พวกสินค้าสมัยอยุธยาที่กู้ขึ้นมาจากแถวอ่าวไทยฝั่งตะวันออกนี้โดยเฉพาะเลย แล้วก็มีการจำลองเรือสำเภาขนาดเท่าจริงให้ดูด้วย คล้ายๆกับที่มะละกา หรือที่หมู่บ้านญี่ปุ่นที่อยุธยา
อ๋อ ทำให้เห็นภาพการค้าทางทะเลสมัยก่อนได้ชัดเจนเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ แล้วเนื้อหาในพิพิธภัณฑ์ก็ยังเชื่อมโยงไปถึงบทบาทของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกับเมืองจันทร์ด้วยนะครับ
แต่เหมือนทริปนี้ของผู้เขียนจะมีเรื่องระทึกนิดหน่อยด้วยใช่ไหมคะ ตอนไปที่นี่
ครับ มีอุบัติเหตุเล็กน้อยกับรถรับจ้างเก่าที่คุณลุงวัย อายุ 70 กว่าครับนะครับ ผู้เขียนก็เลยต้องไปทำแผลที่โรงพยาบาล ถือเป็นของแถมจากจันทบุรีไป
เป็นสีสันนะคะ แต่ถ้าพูดถึงร่องรอยประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนมากๆ ของการยึดครองของฝรั่งเศส ก็ต้องเป็นอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คืออาคารกองบัญชาการทหารฝรั่งเศส ที่ปัจจุบันอยู่ในค่ายตากสินมหาราชนะครับ
อาคารหลังนั้นเลย
ครับ อาคารหลังนี้เป็นหลักฐานทางกายภาพที่ชัดเจนมาก ของการที่ฝรั่งเศสเคยมาตั้งกองบัญชาการอยู่ที่นี่นานกว่า 10 ปี ตอนนี้ตัวอาคารได้รับการบูรณะโดยมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิม แล้วก็จัดเป็นนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับช่วงเวลานั้นด้วยครับ
ดีจังเลยค่ะ ที่ยังเก็บรักษาไว้ นอกจากร่องรอยความขัดแย้งแล้ว จันทบุรียังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์จักรีที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะ ที่พิพิธภัณฑ์
ครับ ที่พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี
ที่นี่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็จะเล่าพระราชประวัติย่อของสมเด็จท่าน แล้วก็รัชกาลที่ 7 นะครับ โดยเฉพาะช่วงหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง การเสด็จไปประทับที่อังกฤษ จนกระทั่งร.7 สวรรคตที่นั่น
แล้วก็ช่วงที่สมเด็จเสด็จนิวาสประเทศไทย
ใช่ครับ ตอนที่ทรงอัญเชิญพระบรมอัฐิร.7 กลับมาในปี 2492 แล้วก็เรื่องคดีที่ทรงถูกฟ้องร้องเรื่องเงินพระคลังข้างที่ ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้พระองค์ตัดสินพระทัยมาประทับที่จันทบุรี
อ๋อ ทรงมาประทับที่วังสวนบ้านแก้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วังสวนบ้านแก้ว ตั้งแต่ปี 2493 ถึง 2511 รวมแล้วก็ 18 ปีเต็มเลย
ท่านทรงใช้ชีวิตยังไงบ้างคะที่จันทร์
ทรงใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ค่อนข้างเหมือนสามัญชนเลยนะครับ ทำสวน ปลูกผักผลไม้ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ทรงริเริ่มส่งเสริมงานหัตถกรรมพื้นบ้าน โดยเฉพาะการทอเสื่อจันทบูรหรือเสื่อกกนะครับ
อ๋อ เสือจันทบูรณ์ที่โด่งดัง
ครับ ซึ่งงานส่งเสริมหัตถกรรมตรงนี้แหละครับ ที่ต่อมากลายเป็นต้นแบบให้กับโครงการศิลปชีพ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วย
ถือเป็นคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ต่อชาวจันทบุรีแล้วก็ต่อประเทศเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วท่านยังบริจาคทรัพย์ สร้างตึกผ่าตัดให้โรงพยาบาลพระปกเกล้าด้วย
แล้วสุดท้ายก็พระราชทานที่ดินวังสวนบ้านแก้วให้เป็นที่ตั้งของวิทยาลัยครู
ครับ จนกลายมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีในปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์นี้ก็เลยเหมือนเป็นอนุสรณ์สถานที่ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิต แล้วก็พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ได้เป็นอย่างดี
ในพิพิธภัณฑ์มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ ที่ผู้เขียนบันทึกไว้
มีจุดหนึ่งที่ผู้เขียนบอกว่าน่าสนใจมากคือผังพระบรมราชวงศ์จักรีที่จัดแสดงไว้ ค่อนข้างละเอียดมากครับ ซึ่งหาชมที่อื่นได้ยากครับ
ค่ะจากเรื่องราวของราชวงศ์เราไปต่อกันที่เรื่องราวของวีรบุรุษกู้ชาติกันบ้าง ที่วัดพลับกับชุมชนบางกะจะ
ครับสองที่นี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาก โดยเฉพาะกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เกี่ยวข้องกันยังไงคะ
คือที่วัดพลับนี่แหละครับ เป็นจุดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงรวบรวมไพร่พลหลังจากตีฝาวงล้อมออกจากกรุงศรีอยุธยา แล้วก็มาพักทัพที่นี่ก่อนจะเข้าตีเมืองจันทบุรีในปี 2309 แล้วก็มีการทำพิธีสำคัญสำคัญที่นี่ด้วย เช่น พิธีตัดไม้ข่มนาม แล้วก็ใช้น้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในวัดทำน้ำพระพุทธมนต์ปลุกขวัญทหาร
บ่อน้ำนั้นยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ครับ แล้วก็ยังถือเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สำคัญของจันทบุรี ที่ได้นำไปใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่ 10 ด้วยนะครับ
โห สุดยอดเลยค่ะ แล้วตัววัดพลับเองล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ตัววัดก็น่าสนใจครับ มีสถาปัตยกรรมเก่าแก่ อย่างวิหารไม้ทรงจตุรมุขซึ่งเพิ่งบูรณะไปไม่นาน มีหอไตรกลางน้ำ เจดีย์กลางน้ำทรงระฆังแบบอยุธยา แล้วก็มีแท่นบูชาแบบจีนด้วย แสดงถึงการผสมผสานวัฒนธรรม นอกจากนั้นก็มีพระปรางองค์หนึ่งที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 ตอนพศ 2441 ซึ่งตอนนั้นฝรั่งเศสยังครองจันทบุรีอยู่เลยนะครับ
แสดงว่าวัดนี้มีความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์ยาวนานจริง ๆ แล้วชุมชนบางกะจะที่อยู่ใกล้ ๆ กันล่ะคะ
ชุมชนจีนบางกระจะก็เป็นชุมชนเก่าแก่ครับ มีศาลเจ้าแม่เทียนโหเสื้อโบ หรือศาลเจ้าแม่ทับทิมเป็นศูนย์กลาง มีโรงงิ้วด้วย มีบันทึกว่ารัชกาลที่ 5 ก็เคยเสด็จประพาสที่นี่เมื่อปี 2419 แสดงว่าชุมชนนี้เก่าแก่จริง ๆ ทำมาหากินเรื่องพลอยเรื่องค้าขายมาแต่โบราณ
แล้วมีเกร็ดอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับชุมชนนี้อีกไหมคะ
มีเกร็ดที่ผู้เขียนบันทึกไว้แล้วก็น่าสนใจมาก คือที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของต้นตระกูลชินวัตรครับ
หรอคะจริงเหรอคะ
ครับ บรรพบุรุษคือนายคูซุนเสงอพยพมาจากเมืองจีน แล้วก็มาตั้งรกรากทำมาหากินอยู่ที่บางกระจะนี่แหละครับ ก่อนที่ลูกหลานรุ่นต่อมาจะย้ายไปกรุงเทพ แล้วก็ไปเชียงใหม่ จนเป็นต้นตระกูลที่เรารู้จักกัน
โห เป็นข้อมูลเชื่อมโยงที่น่าประหลาดใจเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งผู้เขียนก็มีการบันทึกเพิ่มเติมเชื่อมโยงไปถึงบุคคลในตระกูลนี้ในทางการเมืองปัจจุบันด้วยนะครับ อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของผู้เขียนเอง
ค่ะ ก็ถือเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่บันทึกไว้ แสดงว่าจันทบุรีนี่เป็นเมืองที่มีผู้คนหลากหลายเข้ามาตั้งถิ่นฐานจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ผู้เขียนยังได้ลองชิมทุเรียนบางกระจะที่ร้านอาหารตามสั่งแถวนั้นด้วย
นอกจากนี้ผู้เขียนยังพาเราย้อนไปไกลกว่ายุคพระเจ้าตากสินอีกใช่ไหมคะ ที่วัดทองทั่วกับแหล่งโบราณคดีเมืองเพนเนีย
ใช่ครับ เมืองเพเนียดนี่คือย้อนไปถึงยุคขอมโบราณเลย
เก่าขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เป็นเมืองโบราณที่มีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ ชัดเจนเลยว่าเป็นเมืองสมัยขอม แล้วที่วัดทองทั่วซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ก็พบโบราณวัตถุสมัยขอมเยอะมาก ถูกเก็บรักษาไว้ในห้องเก็บของของวัดมานาน
พบอะไรบ้างคะที่สำคัญสำคัญ
โอ้เยอะมากครับ ทั้งจารึกอย่างจารึกวัดทองทั่ว ซึ่งอาจจะเก่ากว่าจารึกเขาน้อยที่สระแก้วอีกนะ เป็นอักษรปัลลวะอายุราวพศ 1158 ถึง 1178 แล้วก็มีจารึกเพเนียดอีกหลักหนึ่งอายุราวพุทธศตวรรษที่ 15 มีทับหลังหรือแผ่นหินแกะสลักเหนือประตู เป็นศิลปะขอมยุคแรกๆเลย อย่างแบบทาลาบริวัตประมาณพศ 1150 ถือว่าเก่าแก่ที่สุดที่พบในไทยแบบหนึ่งเลยนะครับ
โห เก่ามากจริง ๆ
ครับ แล้วก็มีทับหลังแบบไพรกระเมง สมัยพุทธศตวรรษที่ 13 มีเทวรูปอย่างพระหริหระ พระวิษณุรวมกับพระศิวะ รูปเคารพอื่นๆ อีกกลองมโหระทึก เครื่องมือหิน ดินเผา เยอะแยะไปหมดเลยครับ แสดงว่าพื้นที่แถบนี้มีความสำคัญ มีคนอาศัยอยู่มาตั้งแต่พันกว่าปีก่อนแล้ว
สุดยอดเลยค่ะ จากเมืองโบราณนอกเมือง คราวนี้เรากลับเข้ามาในตัวเมืองปัจจุบันกันบ้าง ที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์
ครับ ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์เนี่ยก็เป็นอีกย่านที่มีเสน่ห์มาก
เป็นย่านเก่าแก่ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ เป็นชุมชนเก่าแก่สองฝั่งแม่น้ำจันทบุรีเลย ฝั่งตะวันตกเป็นตลาดล่าง ส่วนใหญ่เป็นชุมชนชาวจีน ฝั่งตะวันออกก็จะเป็นย่านของชาวคริสต์มีโบสถ์คาทอลิกใหญ่ ๆ ตั้งอยู่
เห็นว่าชุมชนนี้เคยซบเซาไปช่วงหนึ่งด้วย
ใช่ครับ เคยเจอทั้งไฟไหม้ใหญ่ปี 2533 และก็น้ำท่วมใหญ่ปี 2542 กับ 49 จนเกือบจะร้างไปเลย แต่ว่าก็ฟื้นกลับมาได้ด้วยพลังของคนในชุมชนเองนี่แหละครับ ที่ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาหลายแห่ง อย่างสถาจุฬา เทคนิคจันทบุรี อาสรมศิลป์ช่วยกันฟื้นฟูขึ้นมา
มีตัวอย่างการอนุรักษ์ที่น่าสนใจไหมคะ
ยีหลายที่เลยครับที่ผู้เขียนเล่าไว้อย่างบ้านเลขที่ 69 ซึ่งเจ้าของเดิมคือทายาทของคุณอนุสรณ์สมบัติ ม็อกแซลี่ บริจาคบ้านให้เป็นบ้านเรียนรู้ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์
อ๋อค่ะ
ข้างในจัดแสดงประวัติเมือง มีภาพถ่ายเก่าๆที่น่าสนใจเยอะมาก เช่น ภาพเรือโดยสารกรุงเทพจันทร์สมัยก่อน ภาพรับเสด็จร5ภาพถนนสายแรก ภาพคนยวนแจวเรือข้ามฟาก ภาพโบสถ์คาทอลิกยุคต่างๆ อาชีพทำพลอย ทอเสื่อสมัยก่อน รูปทหารฝรั่งเศส ตลาดทุเรียน หรือแม้แต่ภาพเหตุการณ์ไฟไหม้น้ำท่วมก็มีให้ดูครับ มีผังโครงสร้างบ้านที่นักศึกษาเทคนิคมาช่วยทำไว้ด้วย
ดีจังเลยค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากเลย
อีกหลังที่เด่นมากคือบ้านหลวงราชไมตรี หรือบ้านคุณปูมปุณศรี
หลังนี้เป็นโรงแรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปัจจุบันปรับปรุงเป็นโรงแรมบูติกที่สวยงามมาก แต่เดิมเป็นบ้านของหลวงราชไมตรีปูมปุณศรี ซึ่งเป็นพ่อค้านักธุรกิจคนสำคัญ ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งยางพาราภาคตะวันออกเลยนะครับ บิดาของท่านคือหลวงประมวลราชศัพท์ จีนจำปา ก็เป็นบุคคลสำคัญเหมือนกัน
การปรับปรุงเป็นโรงแรมเขายังเก็บของเก่าไว้ไหมคะ
มือ จดหมายการค้าโบราณ หนังสือกฎหมายเก่า หนังสือเก่าๆเยอะเลยครับ ถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากของการอนุรักษ์และพัฒนาอาคารเก่า ให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่
ฟังดูเป็นย่านที่น่าเดินเที่ยวมากๆเลยนะคะ มีอะไรให้ดูเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ ผู้เขียนบอกว่ามีสถานที่น่าสนใจในย่านนี้กว่า 30 แห่งเลย ทั้งวัด ร้านค้า บ้านเก่า โรงแรม ศาลเจ้า
แล้วฝั่งตรงข้ามแม่น้ำล่ะคะ ฝั่งโบสถ์คริสต์
ฝั่งขวาแม่น้ำก็น่าสนใจครับ สะท้อนความหลากหลายทางศาสนาได้ดีมาก มีทั้งอาสนวิหารพระนางมาเรียปฏิสนธินิรมนที่สวยงามมาก มีวัดพุทธที่มีทับหลังศิลปะปาปวนด้วย มีศาลเจ้าจีน มีมัสยิดของชาวมุสลิมด้วย
ครบเลยนะคะ
ครับ มีสะพานนิรมนเชื่อมสองฝั่ง ผู้เขียนเล่าว่า ตอนเดินสำรวจก็ได้ถามทางจากคนมุสลิมแถวนั้น เพื่อจะไปร้านผัดไทยร้อยกระทะ ร้านดัง
แล้วได้ชิมไหมคะ
ได้ชิมครับ แล้วก็บอกว่าอร่อยจนต้องซื้อน้ำซอสผัดไทยกลับบ้านไปด้วย
<laughs> แสดงว่าอร่อยจริงค่ะ นอกจากย่านในเมืองแล้ว ผู้เขียนยังไปสำรวจที่ตั้งเมืองเก่าอื่นๆ อีกไหมคะ
มีไปดูที่บ้านหัววัง ตำบลพุงทลาย ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นที่ตั้งเมืองจันทบุรียุคก่อนหน้านั้น ช่วงพศ 1900 ถึง 2200 แล้วก็ไปวัดจันทนาราม ที่มีประวัติเก่าแก่ แล้วก็มีประเพณีทอดผ้าป่ากลางน้ำหรือทอดผ้าป่าหินที่น่าสนใจด้วยครับ
ฟังดูเหมือนจันทบุรีย้ายเมืองหลายครั้งเลยนะคะ
ใช่ครับ ผู้เขียนสรุปไว้ว่าน่าจะมีการย้ายที่ตั้งศูนย์กลางของเมืองถึง 5 ยุคเลยทีเดียว
5 ยุค มีที่ไหนบ้างคะ
ก็เริ่มตั้งแต่ยุคแรกสุดที่เมืองเพเนียดสมัยขอม ต่อมาก็ย้ายมาบ้านหัววัง แล้วก็ย้ายมาบ้านลุ่มหรือตัวเมืองปัจจุบัน รอบแรกน่าจะช่วงสมัยพระนารายณ์ถึงพระเจ้าตาก พอสมัยร.3ก็ย้ายไปตั้งเมืองใหม่ที่ค่ายเนินวง เพื่อรับศึกยวน
อ๋อ ที่เราคุยกันตอนแรก
ใช่ครับ แต่พอมาถึงสมัยร.5 หลังฝรั่งเศสคืนเมืองให้แล้ว ก็ย้ายศูนย์กลางกลับมาที่บ้านลุ่มอีกครั้งเป็นรอบที่2ซึ่งก็คือที่ตั้งตัวเมืองจันทบุรีในปัจจุบันนี้แหละครับ
เข้าใจลำดับแล้วค่ะ แล้วพอได้เมืองคืนจากฝรั่งเศส จันทบุรีก็กลายเป็นศูนย์กลางการปกครองของมณฑลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นศูนย์กลางของมณฑลจันทบุรี มีข้าหลวงเทศาภิบาลมาประจำ ซึ่งผู้เขียนก็รวบรวมรายชื่อไว้ด้วย
ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องสถานที่แล้วในบันทึกยังมีประเด็นอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีพูดถึงเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิม คือชาวชอง หรือบางทีก็เชื่อมโยงไปถึงจ้วงที่ออกมะขาม ซึ่งสอชินอยู่ดีเคยมาสำรวจพบ แล้วก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมชองอยู่หลายชิ้นเลยครับ ทางพจนานุกรมจีนโบราณ เอยะ งานของบาทหลวงพรินสตันซุงฉีชู หรือโครงการวิจัยของสดรสุวิไลเปรมศรีรัตน์และก็สดรฉัตรทิพย์นาถสุภา ที่ศึกษาเรื่องวัฒนธรรมไทยจ้วงโบราณ
เป็นมิติทางชาติพันธุ์ที่น่าสนใจนะคะ แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะคะ นอกเหนือผัดไทยกับทุเรียนแล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
มีพูดถึงร้านข้าวแกงเจ้าอร่อย ชื่อร้านเจลิมแสนตุงหน้าวัดใหม่ แล้วก็แน่นอนเรื่องทุเรียนนี่เล่าละเอียดเลยครับ มีหลายพันธุ์มาก ทั้งชะนี หมอนทอง ก้านยาว พวงมณี
พวงมณีนี่มีเกร็ดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีเกร็ดที่มาขนชื่อพันธุ์พวงมณีด้วย แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องการนำทุเรียนขึ้นรถ เข้าที่พักหรือขึ้นเครื่องบินที่นักท่องเที่ยวต้องระวัง
ค่ะ เป็นเรื่องปกติของทุเรียนนะคะ แล้วก็มีข้อมูลจากหนังสือเก่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จากหนังสือชื่อชุมนุมเรื่องจันทบุรี ที่ผู้เขียนไปอ่านเจอมา มีเรื่องน่าสนใจอยู่สองเรื่อง
เรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องแรกเป็นประวัติชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งในอดีต ชื่อนางวันจันทวิมล สกุลเดิม บุญยสถานิติ เรื่องราวของท่านสะท้อนภาพสังคม เครือข่ายครอบครัว การค้าขาย บรรดาศักดิ์ แล้วก็การศึกษาของผู้หญิงสมัยก่อนได้ดีมากเลยครับ อย่างท่านเรียนหนังสือที่บ้าน อ่านจินดามณีเอง ทอผ้าส่งประกวด ลูกชายก็รับราชการ
น่าสนใจค่ะ ทำให้เห็นชีวิตคนธรรมดาในอดีต อีกเรื่องล่ะคะ
อีกเรื่องเป็นเกร็ดประวัติเมืองจันทบุรี ที่เขียนโดยอาจารย์ตรีอมาตยกุล มีเรื่องน่าสนใจเช่น วิธีทำศิลาแลง ซึ่งร.5เคยทรงบันทึกเอาไว้บอกว่าคนทำมีทั้งจีน ไทย ชอง หรือเรื่องที่มาของชื่อเขาพลอยแหวน ที่กลายเป็นชื่ออำเภอท่าใหม่ไป เรื่องป้อมที่ปากน้ำแหลมสิงห์ที่สร้างสมัยร.3แล้วร.4ทรงตั้งชื่อให้ว่า ป้อมไพรีพินาศกับป้อมพิฆาตปัจจามิตร แต่พอฝรั่งเศสมายึด ก็ดัดแปลงป้อมไปเป็นตึกทำการ เรียกว่าตึกแดง แล้วก็ทำคุกขังทหารไทยไว้ด้วย
อ๋อ ตึกแดงที่แหลมสิงห์นั่นเอง
ครับ แล้วก็มีเรื่องน้ำตกพลิ้ว ที่มีอลงกรณ์เจดีย์กับสถูปพระนางเรือล่ม ซึ่งบรรจุพระอังคาร เถ้ากระดูก ของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี พร้อมทำจารึกแสดงความอาลัยของร.5ด้วยครับ
เป็นเรื่องราวที่ทั้งงดงามและเศร้าใจนะคะ
ครับ ทั้งหมดที่เล่ามานี้ รวมๆกันแล้วทำให้เราเห็นภาพจันทบุรีที่ เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ซ้อนทับกันอยู่หลายชั้นมากๆ
ใช่เลยค่ะ ตั้งแต่ยุคขอมโบราณ การค้าทางทะเลสมัยอยุธยา บทบาทสำคัญในยุคพระเจ้าตากสิน แล้วก็มาถึงยุคที่ต้องเผชิญหน้ากับการล่าอาณานิคมของฝรั่งเศส การเป็นที่พึ่งพิงของราชวงศ์ จนมาถึงการปรับตัวฟื้นฟูชุมชนในยุคปัจจุบัน
เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานแล้วก็เข้มข้นมากๆจริงๆนะครับ ทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับชาติ ไปจนถึงระดับนานาชาติเลย
การสำรวจจันทบุรีผ่านบันทึกนี้ทำให้เห็นทั้งความสำคัญทางยุทธศาสตร์ที่เคยมีมา ความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่ แล้วก็พลังของคนในชุมชนในการรักษา แล้วก็สืบต่อมรดกของตัวเองต่อไป
ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ชวนให้เราได้คิดต่อ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้วนะครับ
คำถามว่าอะไรเหรอคะ
คือการที่เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่มันทั้งซับซ้อนทั้งหลากหลายของเมืองเมืองหนึ่งอย่างจันทบุรีเนี่ยตั้งแต่ยุคโบราณมาเลย จนถึงผลกระทบจากเหตุการณ์ใหญ่ๆ ทั้งระดับชาติ ระดับนานาชาติ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปัจจุบันของเมืองนั้น หรืออาจจะต่อภาพรวมประวัติศาสตร์ของประเทศไทยไปบ้างไหม
อืม ก็น่าคิดนะคะ
แล้วการรับรู้เรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลต่อความเข้าใจในอัตลักษณ์ท้องถิ่น หรือความเชื่อมโยงของชุมชนนั้นๆ กับโลกภายนอกในวันนี้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ ก็คงเป็นคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ ให้แต่ละท่านได้ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะครับ